สวัสดีครับ ทีมงานทุเรียนอีสานใต้นะครับ ตอนนี้นะครับเข้าเยี่ยมชมสวนนะครับ ทุเรียนนะครับ แม่แปลงนี้อายุกี่ปีแล้วแม่
ประมาณสิบนี่ละ
ครับ แปลงนี้สิบปีครับ ปีที่แล้วกี่ตันครับแม่
ปีที่แล้วมันก็บ่ได้หลายตันปานใดเด้แต่ว่าเฮาขายอันนี้เฮาก็เลยได้เงินหลายนะ
ครับ ครับ ขายปลีกเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมแม่
อืมอืมอืม
อ่าร้อยเจ็ดสิบต้น
ร้อยเจ็ดสิบต้นพี่กายมันเป็นบ่เบิดสุต้นเออได้พี่กายก็ได้อืมอันล้านหนึ่งพี่กายเพราะว่า
อ๋อ ครับ เนี่ยครับร้อยเจ็ดสิบต้น มีเงินล้านในกระเป๋าครับ
เพราะว่ามันเป็นบ่ดีปานใดเด้
นี่แหละครับทุเรียนอีสานใต้เขาจะว่าทุเรียนทุเรียนภูเขาไฟ
อืม
รสชาติมันต่างกันป่ะแม่
ต่างตัว
อ่ารสชาติเป็นไงนะ
มันแซ่บมันหวานมัน
หวานมันเนื้อแห้ง
อืม อืมมันผู้คนใต้เพิ่นขึ้นมากินอันพาให้เพิ่นซีมนะเพิ่นว่าอุ้ยมันละลายในปากเลยเพิ่นว่ามันแซ่บมันอีหยังล่ะบ่ฮู้นำเพิ่นเพิ่นว่า
ไอ้ยะไอ้ยะ อ่า โอ้โห
มันแซ่บจ้า
เป็นครีมมี่เลยเป็นครีมมี่เลย
เออ
อ่าละลายในปาก
มันละลายเออมันละลายในปากเลยเพิ่นว่าเอ้า
เฮ้ยตกลงทุเรียนหรือเนยวะเนี่ยเฮ้ยอ่ะ
ก็ ก็บ่ฮู้นำเพิ่นเด้แต่เพิ่นเว้าแนวนั้น
ครับ
เอ้ามันเหลืออยู่หน่วยหนึ่งเนาะเพิ่นสิมาซื้อเด้เพิ่นมาแต่ใต้พุ่นบ่เอาไว้กินเจ้าของเลยพาให้เพิ่นกินเลย
ครับ
เออแม่อยากให้เพิ่นซิม
ครับ
ทุเรียนบ้านเฮานั่น
ครับ
มันเบิดแล้วเพิ่นมานั่น
อ่าครับ
บ้านนี้เพิ่นก็โอ้ยจะมันดีเนาะเพิ่นว่า
นี่ครับทุเรียนอีสานใต้ของแท้ครับทุเรียนภูเขาไฟ
เพิ่นว่า กินแล้วอุ้ยคือแซ่บคือละลายในปากเพิ่นว่า
ครับนั่นเห็นไหมครับ
เออเพิ่นก็เพิ่นว่าเองเพิ่นเด้นี่
ทุเรียนทุกที่ขึ้นอยู่กับ
แม่บ่ได้เว้าเอาเพิ่นว่าเองเพิ่นนะ
สิ่งชี้วัดภูมิศาสตร์ของแต่ละพื้นที่นะครับรสชาติ
โอ้สิให้เพิ่น
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน
สิให้เพิ่น
ภูเขาไฟทุเรียนป่าละอูนะครับ
สิให้เพิ่นเอามาโศกติซั่นเนาะสิให้เพิ่นมื้ออื่นเช้า
ทุเรียนราชบุรีทุเรียนอุตรดิตถ์นะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะแม่เนาะ
อืม
ครับนี่แหละครับทุเรียนอีสานใต้เสน่ห์ของอีสานใต้ครับทุเรียนนะครับ
ซื้อดะอันแห้งยังวะ
สิบปี ร้อยเจ็ดสิบต้น
ซื้อดังแห้งยังวะ
ปีที่แล้วนะครับ
มันเป็นน้อยๆเป็นบ่หลาย
มีเงินล้านในกระเป๋า
พี่กายมันเป็นบ่หลายได้นี่
อ่าเป็นไม่เยอะนะครับแต่ปีนี้ดกครับ
แต่ว่า เออ
เออแม่ปีนี้โฉบสารบ่
จ้าพี่พี่กายจะโศกคือกัน
ครับ ครับ
ก็
นี่นะครับ
อัน
ดอกเต็มต้นเลยครับนี่ปีที่แล้วล้านล้านกว่าบาทปีนี้สองล้านเห็นเห็น
สารนี่เฮาโศกบ่ได้ว่าเฮาสิเฮ็ดออกนอกฤดูเด้เฮาโศกให้มันออกดีให้มันออกเสมอ
ครับ ครับ นี่ครับเนี่ยครับคนที่เปิดรับเทคโนโลยีอยู่ตลอดเห็นไหมครับ
เออ ให้มันออกดีให้มันออกเสมอให้มันออกให้เฮาดี
ครับ ครับ
เออบ่แม่นว่าเฮาสิมาโศกนอกฤดูเฮาโศกในฤดูนี่ล่ะ
ครับ เนี่ยครับทีมงานทุเรียนอีสานใต้นะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมเดี๋ยวเราก็จะมา
คือแม่
ดูให้ทุกปีเอทุกเดือนนะแม่เนาะ
ค่ะ จ้าจ้า
ครับ มีอะไรก็ บอกที่
น้อง
น้องได้เลยครับ
เบอร์น้องกับแม่มีแล้วเด้เนาะ ค่ะ
ครับ นะครับ ทีมงานเราครับพร้อมที่จะเข้ามาดูแลในสวนให้ตลอดนะครับ อ่า นี่แหละครับเสน่ห์ทุเรียนอีสานใต้รสชาติเดี๋ยวเรามาติดตามจริงช่วงนี้ดอกบานกันแล้วนะครับ อ่าเป็นหางแย้แล้วนะครับ ครับอ้าวไปเดี๋ยวดูสวนกันต่อครับครับเดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะครับ